โยมเด้อ
อุดรอยรั่ว
โฉนด คนละใบคนละใบที่โยมบูชาไปก็เก็บไว้หน้าบ้านนะโยมนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านที่
เอาไปไว้บูชา
ต้องการที่จะบูชา
เอาไปไว้ที่บ้านไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล
ขันครูก็บูชาได้นะครับเก้าสิบเก้าบาท ส่วนการลงอักขระลงนะเมตตา
เขาเรียกว่าโฉนดบุญโฉนดกุศล
พระคุณเจ้าท่านเจิมหน้าผากให้ไม่มีจำกัด
ไม่สามารถที่จะเอาไปทำธุรกรรม
ตามกำลังศรัทธา
ที่โฉนดจะเอาไปตั้งไว้ตรงไหนเออ
ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็
ถ้าเราสร้างบ้านไม่มีที่อยู่อาศัย
ขอเชิญญาติพี่น้องที่เดินทางมาคุณย่าคุณยาย
ถ้าเราไม่มีโฉนดเป็นของของเราเราจะไปสร้างบ้านที่บ้าน
ที่พาลูกหลานมาทำบุญ ต้องการที่สะเดาะเคราะห์
ที่อยู่อาศัยได้ยังไง เอ
ก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าเมื่อถึงเวลา
อโยมเอ้ยโยมจะไปเช่าเขาก็เดือนละเป็นพันเป็นหมื่น
ท่านจะสวดสะเดาะเคราะห์นพเคราะห์บูชา
เพราะฉะนั้น โอกาสด
ทุกโศกโรคภัยเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันก็มาลายหายไป
ี วันนี้ก่อนที่จะไปทำบุญปิดทองลูกนิมิต ก
เพราะฉะนั้นก็
็เชิญเชิญเจริญพรญาติโยมมาร่วมบูชาโฉนดที่ปิดทองวัดนิคมเขตแล้ว
เมื่อสะเดาะเคราะห์รักใคร่ยินดี นะ
อย่าพลาดโอกาสโยมทำบุญให้ครบวงจร
แล้วก็ มือเราเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ จะให้พระคุณเจ้าท่านลงอักขระลงเลขลงยันต์
ทุกจุด การบริการบุญไม่ว่าจะเป็นการบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
เพื่อป้องกันเพื่อช่วย
ไม่ว่าจะเป็นการบูชาโฉนดที่ดิน
ก็ได้นะครับ ตามกำลังศรัทธาไม่มีการบังคับขู่เข็ญ
โยมพ่อพาลูกชายมาทำบุญปิดทอ่งก่อนที่จะไปทองมาร่วม
ทานจะบริจาคมากบริจาคน้อย
บูชาโฉนดก่อนนะ
แล้วแต่
เออไอ้หนูไอ้นายมาทำบุญกับพ่อขอให้เรียน
ศรัทธา เมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้ว
เก่งๆนะลูกเด้
ต้องการที่จะสะเดาะเคราะห์ก็มาบูชาขันครูได้
อโตไปก็เป็นเจ้าคนนายคน เป็นลูกที่ด
นะครับวันีนี้เป็นคืนที่สี่แล้ว
แก่พ่อแม่ นะ
นะเพราะฉะนั้นก็
มาร่วมทำบุญ